สวัสดีครับ
เรา Tia five one ค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา Tia Music ครับ
วันนี้เราจะมา reaction เอ็ม วี กันนะคะ เพลงอะไร
Multiply My Love รักยกกำลังสามของซีรีส์ของเราเองนั่นเองครับ
Let's go.
ยังไม่ได้ทำการบ้านฟิสิกส์เลยอ่ะเฮ้ยเลยทำเลยได้ทำปะไม่ได้ทำเฮ้ยอย่าบอกนะ
ฉันลองคำนวณหาคำตอบทุกทางแต่หัวใจไม่เคยไปไกลเกินเธอและสูตรไหนไหนๆเมื่อเท่าไรสุดท้ายก็กลับมาเธอเสมอทุกคำถามที่เคยเขียนลงไปมีแต่เธอซ่อนอยู่ข้างในมาสู่รักที่ไม่มีใครเข้าใจแต่ใจฉันรู้ทันที Multiply my love you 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 รักยกกำลังสามแค่กี่ครั้งคำตอบก็ยังเหมือนเดิม Equation of my heart is you Multiply my love you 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 รักยกกำลังสามไม่ว่าแบบไหนยังไงก็ยังเหมือนเดิมผลลัพธ์คือ you only you
Never get like equation in my mind X Y รวมกันได้จะ every time จะจะยากสักแค่ไหนไม่เคยลืม you ทุก solution นำฉันไปหา you
คำถามที่เคยเขียนลงไปมีแต่เธอซ่อนอยู่ข้างในมาสู่รักที่ไม่มีใครเข้าใจแต่ใจฉันรู้ทันที Multiply my love you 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 รักยกกำลังสามแค่กี่ครั้งคำตอบก็ยังเหมือนเดิม Equation of my heart is you Multiply my love you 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 รักยกกำลังสามไม่ว่าแบบไหนยังไงก็ยังเหมือนเดิมผลลัพธ์คือ you only
เรื่องมันจะแย่ผมก็ลองจดเนื้อหาใส่กระดาษมาแล้วนะแต่มันก็ยังทำได้แค่จำได้แค่ว่าตอนที่เรียนไม่ได้มองเลยแต่ละผมนั้นมองไปที่
Multiply my love you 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 รักยกกำลังสามแค่กี่ครั้งคำตอบก็ยังเหมือนเดิม Equation All my heart is you. Multiply my love with you, you, you. รักยกกำลังสามไม่ว่าแบบไหนยังไงก็ยังเหมือนเดิมเพราะ love คือ you only you.
X บวก Y เท่ากับ U
มาเป็นไงเป็นไงกันบ้างจ๊ะ
ผมรู้สึกว่า เอ็ม วี เนี่ยผมเชื่อว่าติดหูหลายๆคนแน่นอนแล้วก็สีสันเนี่ยคือแบบสดใสสุดๆ feel เด็กมัธยมเลย
ผมชอบระหว่างท่อน pre hook เชื่อมไป hook ครับ ใจฉันรู้ทั้งทีแล้วก็พอ multiply เนี่ยครับ เห็นทุกคนใช่ไหมครับ แล้วก็รวมถึงเห็นท้องฟ้า
ท่าเต้น
ท่าเต้นด้วย โอ้โหคิดว่าทำถึงมาก
ผมชอบสีมากแบบโคตรจะสีสันเลย
สนุก เอ็ม วี น่ารักมากแบบนี่ชอบตอนที่มันเปิดมาแล้วปึ้งเป็นหน้า อี คิว
มันดูเป็นเด็กเป็นอะไรเล่นๆมันมันแบบเออมันดูสดใสอ่ะ
ผมชอบ costume costume เอ็ม วี สวยมาก
เป็น feel มีผสมผสานระหว่างความแบบสวยกับหล่อของแบบหลายๆคน
ชอบมุมกล้องของ เอ็ม วี นี้มากนะครับ เรียกว่าแบบ ลุกเข้าเหมือนซ้อนซ้อนในซ้อน
ซี จี ก็เด็ดนะแบบมีตัวเล็กตัวใหญ่
ถูกต้องมันก็
เออที่ชอบตอนนี้มันเป็น อี คิว คาโตะมองทุกคน
ก็คือเหมือนตอนนี้ผมเห็นน้องแบบพัฒนาการแบบไปได้ไกลมากๆจากตอนที่ยังเป็น trainee อยู่มากๆครับก็รู้สึกแบบดีใจกับน้องๆมาก
หนูเชื่อเลยว่า เอ็ม วี ของเราเนี่ยมันจะเป็นตัวเกริ่นของซีรีส์ที่กำลังจะถ่ายเร็วๆนี้แน่นอน
ต้นเดือนหน้าครับ เราก็จะมี pilot ของซีรีส์รักยกกำลังสามของพวกเราแล้วนั่นเองนะครับ
มาแน่
คุ้มค่าดิครับ ยิ่งกว่าโปรสิบเอ็ด สิบเอ็ด ก็นี่แหละครับ ต้นเดือนธันวาคม
เอาเป็นว่าขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ซีรีส์ไทยแลนด์
บ๊ายบาย.